สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบมาพ้อกับยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆค่ะพี่น้อง ยายต่อมมีหยังมาให้เบิ่งแก้ง่วง <laughs> กินกาแฟค่ะพี่น้องกินกาแฟ กินกาแฟแล้วก็ จิบจิบกาแฟก่อนค่ะพี่น้อง มาค่ะมาเด้อมาจิบกาแฟแก้ง่วงกันค่ะ บ่ต้องเว้าโดนค่ะพี่น้อง จิบให้ชื่นใจแล้วก็ไปทำงานต่อ แซนด์วิช กาแฟครับ บ่ได้กินกาแฟดำสิพอเดือนแล้วพี่น้อง ลืมแวะซื้อก่อนเขา ของมันบ้านนั้นยากเลยที่จะกิน ซื้อหยังต้องซื้อตอนขายของ กิน ตามพ่อใหญ่ อันซุมเป็นซองซื้อมาให้พ่อใหญ่ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆนะคะ ฝากช่องน้อยๆให้พี่น้องติดตามรับชมให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ